ไปกรุงเทพครับ ระยองทัวร์ครับ อ๋อเพราะว่าสะดวกสบายครับแล้วก็พนักงานสุภาพแล้วก็สะอาดครับ
เอกมัยครับผมบริษัทระยองทัวร์ครับผมคนขับรถสุภาพและปลอดภัยครับผม
ไปหมอชิดค่ะ ไปกับบริษัทระยองทัวร์ค่ะ ก็มานั่งรถที่นี่แล้วรู้สึกปลอดภัยดีอะค่ะ
ระยองทัวร์ เราติดตั้งระบบ GPS ควบคุมความเร็ว ฝากส่งสินค้ารวดเร็ว ปลอดภัยเมื่อใช้บริการ เพื่อความอุ่นใจของผู้โดยสารทุกท่าน เราประกันภัยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง ระยองทัวร์ เราใส่ใจให้บริการดุจญาติมิตร สำรองที่นั่งที่เบอร์โทรศัพท์ 038-861354-5 สะดวก ปลอดภัย มั่นใจไปกับระยองทัวร์